หนูท้องหนูก็ยังไม่รู้ว่าสามีเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะเขาก็ปฏิบัติกับหนูเหมือนเดิมเขาก็ยังไปหาหนูเหมือนเดิมพาหนูไปฝากท้องพาหนูไปนู่นไปนี่ไปนั่นเหมือนเดิมค่ะ
แล้วมันไม่มีสัญญาณอันตรายใดๆเหรอคะที่รู้สึกว่าเอ๊ะแปลกไปนะ
แต่มัน ไม่มีเลยค่ะโทรหาได้ปกติก็คือเราไม่เช็คโทรศัพท์กันคือหนูให้อิสระเขาเต็มที่หนูไม่อยากไปก้าวก่ายเรื่องโทรศัพท์หนูกลัวเขาอึดอัดมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราทะเลาะกันหนูท้องได้ประมาณ3
ค่ะ
เดือนสามีหลุดปากพูดคำหนึ่งว่าถ้าลูกเกิดมาแล้วไม่สมบูรณ์ก็ให้ไปเอาลูกออก
Club Friday
ความสัมพันธ์เว่อๆที่หลอกให้เผลอจุดจุดจุด
หนูไม่รู้ว่าหนูจะหันหน้าไปทางไหนดี
มาหันทางนี้ก่อนมาหันทางนี้ก่อน
อืมค่ะ อันนี้คือแฟนหรือสามีคะ
<laughs> ตอนนี้ จะเรียกว่าสามีก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
ค่ะ
อ๋อแต่ก็อยู่ด้วยกันมานาน
แต่ว่าเรามีลูกด้วยกัน
ก็ใช้ชีวิตคู่กันมาแล้วอะนะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้น
สามี หนูอยู่กับสามีหนูมาจะเข้าปีที่3เดือนเมษายนค่ะจนหนูท้องหนูก็ยังไม่รู้ว่าสามีเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะเขาก็ปฏิบัติกับหนูเหมือนเดิมเขาก็ยังไปหาหนูเหมือนเดิมพาหนูไปฝากท้องพาหนูไปนู่นไปนี่ไปนั่นเหมือนเดิมค่ะ
แล้วมันไม่มีสัญญาณอันตรายใดๆเหรอคะที่รู้สึกว่าเอ๊ะแปลกไปนะ
แต่มัน ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีค่ะ
โทรหาได้ปกติ
เพราะว่าหนึ่งโทรหาได้ปกติก็คือเราไม่เช็คโทรศัพท์กันคือหนูให้อิสระเขาเต็มที่หนูไม่อยากไปก้าวก่ายเรื่องโทรศัพท์หนูกลัวเขาอึดอัดมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราทะเลาะกันหนูท้องได้ประมาณ3
ค่ะ
เดือนสามีหลุดปากพูดคำหนึ่งว่าถ้าลูกเกิดมาแล้วไม่สมบูรณ์ก็ให้ไปเอาลูกออก
อืม
ซึ่งหนูตอบไปว่าต่อให้ลูกจะเกิดมาแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงหนูขอเก็บลูกไว้ถ้าพี่จะไปพี่ก็ไปได้เลย
ทำไม
ทำไมอยู่ๆเขาถึงได้พูดประเด็นนี้ขึ้นมา
เออ นั่นสิ
เขาบอกว่าหนูพูดว่าลูกจะไม่แข็งแรงเพราะว่าตอนแรกที่หนูไปหาหมอหนูยังไม่รู้ว่าตัวเองท้องหมอวินิจฉัยให้หนูว่าหนูเป็นโรคกระเพาะอาหารอักเสบด้วยความที่เขาเป็นสามีเราเนาะหนูก็เลยปรึกษาหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะได้คำตอบนี้โอเคหนูก็คือไม่พูดกับใครเพราะวันที่หนูเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่กับเขาอ่ะคนแถวนี้ไม่มีใครเห็นด้วยกับหนูสักคนแม้กระทั่งพ่อกับแม่หนู
ค่ะ
อืมเขาเป็นคนมีปัญหาอะไรเหรอคะ
ทำไมคะวันนั้นคน อืม ทำไมคนถึงไม่เห็นดีด้วยเลย
ทุกคนบอกหนูว่า เขาเปลี่ยนผู้หญิงบ่อย
คนอื่นเห็น
ใช่ค่ะหนูก็ไม่ได้สนใจหนูก็คิดว่าอ่ะเขามาเล่าเรื่องราวชีวิตเขาให้หนูฟังหนูก็คิดว่าเขาโดนผู้หญิงมาทำมาแบบนี้เขาคงไม่ทำกับเราแบบนั้นหนูไม่รู้เลยว่าเราไม่รักกันตั้งแต่ตอนไหนเขาไม่รักหนูตั้งแต่เมื่อไหร่หนูคลอดลูกเขาก็ไปเฝ้าหนูอยู่ที่โรงพยาบาลมันไม่มีสัญญาณอะไรบอกเลยว่าสามีหนูนอกใจหนู
อืม ค่ะ อืม
อืมแล้วหนูมาจับได้ตอนไหนคะ
ค่ะ
หนูมาจับได้ช่วงปีใหม่เมื่อกี้นี่ค่ะที่ผ่านมา
เมื่อช่วงปีใหม่
อ๋อเพิ่งไม่นานนี้เองเนาะ
อ๋อ
ค่ะหนูมาจับได้คือ
<coughs>
สามีหนูเมา กินกับเพื่อนเมาแล้วก็ไปนอนเข้าไปนอนกับหนูกับลูกปกติ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความที่หนูอยากรู้หนูก็เลยไปเอาโทรศัพท์ไปสแกนนิ้วเขาดู
อ้าว อยู่ๆไม่เคยเช็คไม่เคยอะไรเลย ทำไมวันนั้นอยู่มาวันหนึ่งถึงอยากรู้
หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะมีอะไรโดนใจให้หนูไปเช็คไม่รู้
เหรอ ก็เลยสแกน อะสแกนนิ้วเสีย
อืม แล้วเจออะไรคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะหนูไปสแกนนิ้วเขาดูอ่ะโอเคใน Facebook ใน Messenger ไม่มีอะไรหนูก็เลยเข้าไปใน LINE
ค่ะ
ใน LINE ติดรหัสปลดล็อก LINE อีก หนูก็เลยเอานิ้วมือเข้ามาสแกนซ้ำเข้าได้ค่ะเห็นทุกอย่างที่เขาคุยกับผู้หญิงคนนั้นหนูก็เลยตัดสินใจโทรหาผู้หญิงคนนั้นถามเขาว่ารู้จักกับแฟนหนูได้ยังไงเขาบอกว่ารู้จักผ่านแอปพลิเคชันหาคู่แอปพลิเคชันนึงหนูก็เลยถามว่าคบกันมานานหรือยังเขาบอก8 เดือนหนูฮะ8 เดือนแต่ลูกหนูเพิ่งคลอดออกมาได้แค่4
อืม
เดือนโอเคคุยกันผู้หญิงคนนั้นจะถอยตอนเช้ามาเรามาเคลียร์กัน แม่สามีเคลียร์แม่แฟนหนูมาเคลียร์ขอโอกาสให้ลูกชายเขาหน่อยเผื่อมันเริ่มต้นใหม่เผื่อมันคิดผิดอยู่ตอนนี้โอเคค่ะหนูให้โอกาสเขา
ค่ะ คุณแม่ขอโอกาส แล้วตัวลูกเขาขอโอกาสหรือเปล่าคะ
ขอค่ะกราบหนูด้วย
อืม
วันที่5เขาลงมาทำงานที่สมุทรปราการเหมือนเดิม
ค่ะ
เขาติดต่อไปหาผู้หญิงคนนั้นเหมือนเดิมค่ะความที่ไปบอกผู้หญิงคนนั้นว่าเลิกกับแม่ของลูกแล้วจะเอาแค่ลูกไม่เอาแม่
อืม
อือๆ
เขาบอกกับผู้หญิงคนนั้น
นี่แหละ ไปหลอกเขาอีกแล้ว
อืม
แล้วเขาก็ไปมาหาสู่กันซึ่งผู้ชายจะหลอกหนูว่าเลิกงานจากร้านตรงนี้ทุ่มนึงออกไปรับจ็อบข้างนอก แต่ว่าไม่ใช่รับจ็อบค่ะไปนอนกับผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ไปเอาเงินกับเขามาส่งให้ลูกกับเมียใช้ซึ่งหนูน่ะภูมิใจมากเลยค่ะว่าสามีหนูทำงานหนักเพื่อลูกเพื่อเมีย
ไปหลอกผู้หญิงคนหนึ่งเอาเงินมาใช้กับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงคะ
คือเขาไปนอนกับผู้หญิงคนนั้นเขาเอาเงินมาให้หนูโดยการบอกว่าไปรับจ็อบทำงาน
ค่ะ
อืม
แต่ใดๆก็ตามนะน้ำเนื้อกินไม่ลงหรอก เอาจริงเงินแบบเนี้ย
ใช่ เราจะอยากได้เหรอเงินนั้น
อ้อ
ใช่ใช่ค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
<coughs>
ค่ะ
หนูซึ่งหนูก็ใช้ของเขามาซึ่งหนูไม่รู้ สิ่งหนึ่งที่เขาตัดอนาคตหนูคือเขาให้หนูลาออกจากงานมาเลี้ยงลูกเขาบอกเขาสงสารลูกเพราะว่าลูกติดแม่โอเค
ค่ะ
พี่หาเงินคนเดียวพี่ไหวนะหนูถามเขาก็บอกไหวลูกเมียแค่นี้พี่เลี้ยงได้สบายเขาบอก
ค่ะ
ถามว่าสบายไหมไม่ค่ะลำบากหนูยอมลาออกจากงานเพื่อฟังสามีว่า
อืมเขาให้ลาออก
ค่ะ
ใช่ค่ะวันที่22 มกราที่ผ่านมาหนูตัดสินใจลงมาหาสามีที่สมุทรปราการซึ่งหนูบอกเขาหมดทุกอย่างนะว่าพี่หนูจะลงไปนะพี่เคลียร์ทุกอย่างนะ ถ้าทำอะไรอยู่ก็หยุดไว้ซะก่อนหนูจะพาลูกลงไปด้วยความเป็นพ่อเขาไม่กระตือรือร้นที่จะไปรับลูกเขาเลย หนูนั่งแท็กซี่พาลูกนั่งแท็กซี่จากสนามบินดอนเมืองมาหาเขาถึงสมุทรปราการที่ที่เขาทำงานตื่นเช้ามาหนูเห็นเขาคุยแชทกับผู้หญิงคนนั้นเหมือนเดิม
ค่ะ
จับได้ค่ะ
ค่ะ
มีปากเสียงกันหนูถามหาสถานะเขาบอกหนูว่าให้หนูกับเขาแยกกันอยู่แต่ลูกเขาจะขอรับผิดชอบเหมือนเดิมโอเคหนูโทรหาผู้หญิงคนนั้นในพี่บอกว่าพี่ไม่เอาแฟนหนูแล้ว เขาบอกหนูว่าแฟนหนูไปหลอกเขาว่าแฟนหนูเลิกกันกับหนูแล้วคุยกับพ่อกับแม่ผู้หญิงคุยกับพ่อกับแม่
ค่ะ
ของแฟนหนูแล้วคือจะเอาแต่ลูกแต่เขาไม่ได้คุยค่ะไม่เคลียร์
ก็หลอกแบบเล่นใหญ่นะ
หนูเอาโทร ใช่ค่ะหนูก็เลยเอาโทรศัพท์เขามาไว้กับหนูไม่ให้เขาติดต่อกันเขาก็มาเอาลูกกับหนูขึ้นไปนอนกับเขาตลอดนะคะทุกๆคืน
ค่ะ อืม
หนูก็คิดว่าโอเคสามีก็คงจะคิดได้เนาะเห็นหน้าลูกก็คงจะ สงสารลูกหน่อยก็คงจะไม่ทำลูกก็ยิ่งเป็นผู้หญิงหนูก็เลยให้โทรศัพท์เขาคืนไป
ค่ะ
เป็นแบบที่หนูคิดค่ะเขากลับไปติดต่อกัน
สามีเราอะค่ะนอกเหนือจากความเป็นสามีที่แย่จังเลยอะในความเป็นพ่อของลูกเขาดูแลลูกดีไหมคะ
ไม่ค่ะ
พี่ถึงได้บอกว่าตอนนี้สิ่งที่น้ำต้องคิดอ่ะมันไม่ใช่คิดว่า แล้วทำไมเขาทำแบบนี้หรือทำไมผู้หญิงคนนั้นก็ไหนบอกแล้วว่าจะเลิกทำไมไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้ต้องปล่อยเขาไปแล้วแหละในขณะที่เราเองต่างหากที่ต้องทบทวนกับตัวเองว่าเราจะทำไงกับชีวิตของเราต่อไปก็คือคนเห็นแก่ตัวหนึ่งคนนะคะแต่ว่าเราจะเสียเวลามากค่ะน้ำถ้าเกิดเราจะมานั่งคิดว่าแบบตอนนั้นทำไมพูดกับฉันอย่างนี้แล้วตอนนี้ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ มันไม่มีเหตุผลอะไรนอกจากเขาก็แค่คนผู้ชายเห็นแก่ตัวคนหนึ่งเท่านั้นเองพี่ถึงได้บอกว่าอยากให้หนูคิดทบทวนดีๆว่าเอาไงต่อไปตอนนี้ที่บ้านเรามีไหมครอบครัวพ่อแม่เราญาติโยมเพื่อนฝูงจะไปพึ่งพิงใครได้บ้าง แล้วก็ตั้งหลักดีๆเดี๋ยวก็ต้องค่อยๆหางานทำจะเลี้ยงลูกยังไงอันเนี้ยเป็นโจทย์ที่หนูควรใช้เวลาคิดตอนนี้มากกว่า
ลูกอยู่ในท้องของน้ำมาตั้ง9 เดือน น้ำได้ดูแลเขาก่อนพ่อเขาอีกใช่ปะคะเราโอบเราคุยกันอยู่ในท้องของเรามาตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเขาคลอดออกมาแล้วเจอครอบครัวที่ไม่อบอุ่นพร้อมพอพี่ว่าแม่อย่างน้ำทำได้ในการพาเขาให้อยู่ในชีวิตที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่อยู่ในบ้านที่คนเป็นพ่อนอกใจภรรยาและก็ยังทำร้ายจิตใจลูกด้วยการไม่ใส่ใจ นะคะพี่อยากให้น้ำ มีแรงแล้วแข็งแรงก่อนนะคะ ไม่งั้นถ้าน้ำอ่อนแอน้ำจะเอาแรงที่ไหนไปประคองลูกล่ะวันนี้ ให้เวลาหนูอ่อนแอแต่อย่านานนะ เพราะหนูต้องแข็งแกร่งเพื่อลูกด้วยอะค่ะ นะคะน้ำ
ค่ะ
นะเอาใจช่วยนะคะ นะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะน้ำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
ความสัมพันธ์เว่อๆที่หลอกให้เผลอจุดจุดจุด